สวัสดีครับ เพื่อน เอฟ ซี รถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ วันนี้เรามาอัปเดตกันที่ แม่กานะครับ ช่วง สะพานรถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศ นะครับ ช่วงแม่กาพะเยานะครับ เสาสะพานยัง ขึ้นไม่หมดนะครับ ก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดู
เดี๋ยวตั้งเช็คก่อนนะ
ครับมา ทำงานกันแล้วครับ หน้างานยังโล่งอยู่ครับเสายังไม่ขึ้นช่วงนี้ นะครับ น่าจะเป็นปลายปีนะครับเสาจะขึ้นหมดนะ เก็บภาพให้เพื่อนๆได้ดูกัน เข็ม รอแล้วนะครับ ด้านหลังก็เสาเป็น สะพานรถไฟนะครับช่วงนี้สะพานรถไฟหมด นะครับ ยาวนะครับยาวที่สุดนะครับใน ประเทศแหละนะครับ ตั้งแต่หน้ามอไปจนถึง จำปาหวายพะเยาครับ ถึงฐานีเลย นะครับ ก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมเรื่อยๆนะครับก็ประมาณนี้แหละ คลิปก็ ไม่มีตัดต่อแล้วครับเอาสดๆนะครับเรา ไม่ใช่ช่องใหญ่ๆเราต้องตัดต่อ นะครับพวกผมเป็นทีมสำรวจนะครับก็เก็บหน้างาน ได้ได้ มากที่สุดนะครับเพื่อเอาไปลงคลิป ไปก่อนนะครับเพื่อนๆจะเจอกันใหม่สวัสดีครับ